สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ แพทย์ประจำ ATITA CLINIC ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามารีวิวการฉีด fat graft นะคะ หรือว่า fat stem cell นะคะ ข้อดีนะคะเหมือนที่หมอเคยบอกนะคะ ก็คือได้การเติมเต็มนะคะ เหมือนการฉีดฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็ได้ตัวสเต็มเซลล์จากไขมันของเราเองด้วยนะคะ ได้ข้อดีถึง 2 อย่างเลยนะคะ เซลล์ไขมันของเราเองนะคะ จะมีเซลล์ต้นกำเนิดของเราเองอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันจะเหนี่ยวนำนะคะ ให้เกิดการผลิตคอลลาเจนเยอะขึ้นนะคะทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ดูใบหน้าดูสวยขึ้นเด็กขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการฉีดกันค่ะ ค่ะ ในเคสนี้นะคะ หมอจะทำการปรับแต่งรูปหน้านะคะ โดยทำการเติมบริเวณหน้าผากนะคะ เพื่อให้ดูหน้าหวานขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงขมับที่ตอบนะคะ ใต้ตาโบลึกมากนะคะร่องแก้มลึกนะคะ แล้วก็ช่วงแก้มตอบเห็นไหมคะ คนไข้หันด้านข้างนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าแก้มหว่ำเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีแก้มยุ้ยตรงนี้ คือมันไม่ได้รูปนะคะ หน้าตรงนะคะ ปกติหมอจะดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้เลยนะคะ เพื่อให้ได้ใบหน้าที่ดูหวานแล้วก็สวยงามถูกใจคนไข้มากที่สุดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะทำการ รีวิวเคสการฉีดช่วงหน้าผากก่อนนะคะ จะเห็นว่าหมอใช้เข็มทู่นะคะ ข้อดีก็คือว่าไม่ตัดเข้าหลอดเลือดนะคะ แล้วก็หมอทำแบบเบามือนะคะ คนไข้ก็ จะไม่ช้ำนะคะ เห็นไหม ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเติมจุดสุดท้ายแล้วค่ะ คือร่องแก้มนะคะสองข้าง ตอนนี้นะคะใบหน้าถูกยกกระชับให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ด้วยเทคนิคการฉีดยกหน้านะคะ แล้วก็ใต้ตาดูหายคล้ำ แล้วก็ตาก็ไม่โบลึกแล้วนะคะ ขมับเต็มนะคะ ช่วงหน้าผากและขมับรับกันรวมถึงกรอบคิ้วด้วยนะคะ ทำให้ดูไม่อิดโรยนะคะ แล้วก็ดูใบหน้าอิ่ม ดูโงเ่เฮงดีขึ้น ดูสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือดูสวยงามและดูเด็กลงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากทำเสร็จทันทีนะคะ จะเห็นว่าหน้าเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ วันนี้หมอปรับรูปหน้าให้นะคะ แล้วก็ปรับโงเ่เฮงให้ไปด้วยเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอพูดแนะนำให้กำลังใจอะค่ะ แล้วก็แนะนำเรื่องการจัดรูปหน้าการปรับโหเฮงของหน้านะคะ ให้แบบเหมาะสมกับรูปหน้าของเรานะคะ
ก็คือว่าใบหน้าของทุกๆคนนะคะ หรือว่าแต่ละเคสที่หมอเจออะค่ะ หมอจะแนะนำนะคะ แล้วก็ให้คนไข้ร่วมตัดสินใจนะคะ ในเคสนี้คนไข้ให้หมอเลือกให้หมดเลยนะคะ
โอเค
ไว้ใจใช่ไหมคะ
ไว้ใจคุณหมอค่ะ
ค่ะ ในระหว่างที่ทำก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะคะ ทุกคนอาจจะกลัวแล้วก็กังวลมากว่าจะเจ็บไหม หลังทำจะบวมช้ำเยอะไหมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่คือหลังทำเสร็จทันที หมอมือเบานะคะ แล้วก็ใช้เข็มทู่นะคะ หลังทำเสร็จคนไข้แทบไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีรอยเข็มเลยเห็นไหมคะ แต่ฉีดแน่นทั้งหน้านะคะ เคสนี้ประมาณ 50 ซีซีของไขมันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมเข้ามาปรึกษานะคะ ปรับแต่งรูปหน้า ศัลยกรรม หรือว่าร้อยไหมโบท็อกซ์แล้วก็ดูแลผิวนะคะ ที่ATITA CLINIC ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนค่ะ